สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีก เช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับก็จะมานะครับนำเสนอนะครับสาระดีๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่ ถือว่าเป็นภัยเงียบนะครับที่เรา อาจจะมองข้ามไป นะครับ เพราะว่าก็มีได้หลายท่านนะครับที่เคยโทรนะครับมา หาผมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี ถือว่าเป็น อาจารย์นะครับทางด้านนกเขาใหญ่นะครับที่เสียนกต่อ นะครับตัวเด็ดเลยนะครับฝีมือนี่ก็คือแบบ กล้าท้าชนนะครับทั่วประเทศเลยก็ ตัวนั้นตอนนี้ก็เสียไปแล้วครับพูดง่ายๆว่า ไม่ได้เสียชีวิตนะครับหมายถึงว่าไม่เล่นเหมือนเดิมแล้วครับ ก็เพราะเราคิดว่ามันไม่เป็นอะไรนี่แหละครับมันจะทำให้ นกต่อเรานั้น เสียได้นะครับผมจึงเรียกว่า ภัยเงียบนะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือนกนะครับที่ ผมแขวนอยู่นะครับบางท่านก็เห็นเอ๊ะมันก็ธรรมดานะครับการแขวนนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงเรื่อง การแขวนนกนะครับสำคัญมากเลยนะครับหลายท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับคงจะ ไม่ขอพูดถึงนะครับท่านที่ทราบสำหรับมือใหม่นะครับการห้อยนกนี่ คือพื้นที่ครับอันดับแรกเลยนะครับพื้นที่นี่บังคับมากพี่น้องครับ บางที่นี่ บางบ้านพูดง่ายๆนะครับคือบางบ้านนี่ ไม่มีที่แขวนนะครับหาที่แขวนยากๆนะครับแล้วก็ สถานที่ก็แคบอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องจำเป็นก็จะต้องได้แขวนใกล้ๆกัน นะครับ วันนี้ผมก็จะ พามาดูนะครับนกฝั่งนี้ก็จะเป็นนกที่ถือว่าเป็นนกใหม่อยู่นะครับยังไม่ใช่นกที่เป็น นกต่อนะครับ ก็ถือว่าสำคัญมากนะครับผมจะแยก นะครับก็คือนก ที่เข้าขวบนะครับเข้าขวบนี่คือถ้าเราจะฝึกภายใน1 ปี นะครับเพราะว่านกตัวนั้นมันคึกมากอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแยกออกมาไว้อย่างนี้นะครับ หรือว่าได้อายุแต่ยังไม่ฝึกก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราอาจจะแขวนไว้ใกล้ๆนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับการแขวนนกของผมนะครับก็จะ ห่างกันเป็นพิเศษนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะห่างกันอย่างน้อยก็คือน่าจะประมาณ เกือบ2 เมตรเลยนะครับ4ตัวนี้นะครับ2 เมตรนะครับตัวแรกก็จะเป็นเจ้าหลบ3นะครับเจ้า ส่งท้ายนะครับเจ้าขากุ้งนะครับแล้วก็ตัวนั้นก็คือเจ้าบ่อขยะ2นะครับผมก็จะ ให้ดูจุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็คือนกที่เข้าพเนียดหมดแล้วนะครับก็เลยต้องแยกไว้อย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลย ต่อไปก็คือ การใช้ผ้านะครับใช้ผ้าบังนะคือตรงนี้ของผมนี่ก็คือ ประมาณเกือบ2 เมตรทุกตัวเลยนะครับก็ยังมีผ้านะครับมีผ้าในการ ที่จะบังนะเพื่อที่ไม่ให้เขาเห็นนะครับไม่ให้เขาเห็นกันนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมก็ใช้ผ้าอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ผ้าก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับนี่แหละ สวยไม่สวยไม่เป็นไรครับขออย่างเดียวว่าอย่าให้นกมันเห็นกันนะครับอันนี้คือเจ้าหลบ3นะครับนี่ นะครับแล้วส่วนนี้ก็เจ้าส่งท้ายเห็นไหมครับก็จะมีผ้าครับพี่น้องครับ ไม่ให้เขาเห็นกันเลยนะ ถึงจะห่างจริงๆก็ถ้าเป็นทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับให้เห็นกันได้เลย นะแต่ของผมนี่ ถ้าเป็นไม่ได้คือ ไกลเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและไกลไม่ให้เห็นกันเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ให้ได้ยินแต่เสียงอะนะครับยิ่งดีเลยอย่างนั้นนะดี 100% เลยนะครับอันนี้ ประมาณ2 เมตรได้นะครับ ประมาณ2 เมตรแล้วก็ใช้ผ้านะครับในการ ปิดนะครับไม่ให้เขา เห็นกันนะครับเห็นกันอันนี้เจ้าขากุ้งนะครับ ก็ปิดนะครับเห็นไหมครับนี่ก็ปิดประมาณนี้นะครับไม่เห็นกันนะครับนก3ตัวนี้ไม่เห็นกันนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่คุมนะครับเพราะว่า ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้ก็ไม่เห็น นะครับนี่แหละก็คือนกใหม่ผมก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับคือไม่ให้เล่นกันเลย นะครับก็จะมีแต่ขันโยนขันหาอะไรประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ สำหรับ แนะนำนะครับมือใหม่ นะครับเซียน ใหม่นะครับว่าถ้าไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับก็ต้องทำแบบนี้นะครับต้องทำแบบนี้เลยนะครับ ติดก็ได้ครับติดกันก็ได้นะครับสักประมาณสัก40-50 เซนประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้บังให้ดีแล้วกันนะครับอย่าให้เห็นกันนะ ไม่งั้นนี่นกท่านนี่เรียบร้อยนะครับเล่นกันบ่อยๆสุดท้าย ก็ไอ้นั่นไปครับผม ไม่เล่นเสียนกไปเลยนะครับอย่างเช่นวันนี้นะผมจะมีตัวอย่างนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านน่าจะรู้ดีนะครับหลายคนเลยแหละเคยไปต่อนกกับท่านด้วยซ้ำ นะครับ ถ้าพูดถึง อาจารย์ท่านนี้นะครับหรือนกต่อ ท่านชื่อเจ้าสวดนะครับเจ้าสวด นะเจ้าสวดนะครับเนี่ยผมเอ่ยไปแค่นี้ท่านรู้แล้วตอนนี้เขาพูดง่ายว่าไม่เล่นแล้วครับนกเพราะว่าท่านแขวนไว้ใกล้กันจนเกินไป นะครับเป็นนกต่อที่เก่งนะ นกตัวนี้นะครับกล้าถึงได้บอกว่ากล้าท้าชนนะครับใน ประเทศเนี่ยก็แกก็ กล้าลองนะครับผมนะครับตัวนี้จะห่างหน่อยนะครับ2 เมตรกว่าเลยนะครับ นี่พื้นที่นะครับนี่คือ นกที่ ยังไม่ใช่นกต่อที่เก่งนะครับก็เริ่มพูดง่ายๆว่าเริ่มทำนกที่จะเข้าพเนียดนกฝึกนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ นี่ได้ยินเสียงก็เรียกธรรมดาจะไม่ได้เล่นกันนะครับนก นะเจ้า-3นะครับริมสุดนะครับ ก็เรียกอยู่นะครับก็แค่นี้ครับ นี่แค่นี้นะครับ ส่วนนกใหม่ทีนี้นะครับ นกใหม่นี่ก็แขวนไว้อันนี้เจ้า สระบุรีนะครับก็อยู่ห่างเลยนะครับ อยู่ห่างเข้าเลยนะครับตัวนี้ นะครับไม่ให้ใกล้นะครับไม่ให้ใกล้กัน นะครับครับทีนี้ก็ มาดูนะครับนกต่อนะครับของผมนะครับนี่เจ้าสองนะครับ ดูครับผมแขวนนี่คือไม่กั้นไม่บัง นะครับแต่ว่านกแถวนี้ก็คือห่างจริงครับเห็นไหมครับนี่นะครับแถวนี้นะครับก็ไม่มีนกเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับก็จะประมาณ 5-6 เมตรได้นะครับผมห่างกันเลยแหละนะครับห่างมากๆนะครับก็ให้ แขวนห่างๆไว้นะครับฝั่งนี้ก็ประมาณ3 เมตรกว่านะครับได้แน่นอนครับเห็นไหมครับ ก็จะเน้นแบบนี้คือแบบนี้เราไม่ต้องคุมเลยนะครับเปิดเลย นะครับคือนกต่อผมไม่พะวงครับนกต่อถ้าเกิดนกที่มัน จับนกที่มันรู้จักแล้วนะครับผมไม่ค่อยพะวงเท่าไหร่ นะครับจะพะวงก็ต่อเมื่อนกที่ นกใหม่นี่แหละนะครับมันจะไม่ค่อยเล่น นะครับนกต่อนี่เขารู้แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่ดีนะคือแบบว่าแขวนไว้ใกล้ๆกันนะครับผม ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นนกต่อแล้วนี่อาจจะแบบเมตรนึงนะครับหรือเมตรครึ่งก็สามารถที่จะไม่คุมก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือ นกต่อเรานะครับ ทีนี้มาดูนกเฉลยใหม่นะครับเฉลยใหม่ใช่ไหมครับ ผม ไม่ได้ซีเรียสเลยครับผมนะ แขวนไว้ใกล้กันเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่เจ้าเพชรบุรีนะครับก็มี นะครับอันนี้ก็เจ้ากำไลอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนั้นก็เจ้าน้ำพองนะครับผมก็ เอาไว้อย่างนี้นะครับก็มีบังไว้อยู่ครับผมผมบังไว้ก็คือตัวนี้นะครับคือเจ้าน้ำพองก็อายุ ก็จะเข้าปีแล้วนะครับนี่จะเข้าปี ปลายปีนี้นะครับจะครบขวบนะครับผมก็บังไว้อยู่ครับนี่ นะครับบังไว้นะครับไม่ให้เขาเห็นกันห่างๆกันนะครับ พูดง่ายๆว่าให้มันไม่เห็นนะครับนี่บังไว้ นะครับไม่เห็นกันนะครับ อันนี้ก็บังไว้ทางนี้นิดนึงนะครับเนาะ นี่คือตัวที่เราจะต้องได้ฝึกต่อไปก็ใกล้แล้วเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะแยกนะครับแยกออกเลยนะครับพอมันขึ้นมันอะไรแล้วได้ครบขวบได้อายุแล้ว นะพวกนี้นกใหม่ก็เห็นไหมครับมันไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ไม่ต่างกันกับพี่น้องที่ ขังกรงรวมนะครับก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าบางท่านก็ขังกรงรวมไปเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นไม่ได้ใกล้กันอย่างเดียวคือสามารถไล่ตีกันได้เลยนะครับอันนี้ผมจริงๆขยับเข้าใหม่ขยับเข้าอีกก็ได้ครับไม่มีปัญหา นะครับสำหรับนกที่เป็นนกใหม่ตรงนี้นะครับพอใกล้จะฝึกใกล้อะไรนู่นแหละพี่น้องครับค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะแยกนะครับนี่เดี๋ยวแยกออก นะครับตัวนี้จะแยกออกแล้วนะครับเจ้าที่เป็นเทพนมครับผม ที่ผมขอแบ่งมากับ อาจารย์ที่คนที่ไม่ได้ เลี้ยงคือท่านเลี้ยงเอามาจากพ่อนั่นแหละพี่น้องครับแต่ท่านไม่เข้าใจเรื่องนกหรอกเลี้ยงไฟฟังเฉยๆนะครับ เนาะตรงนี้นะครับ ไปดูอีกฝั่งนึงนะครับฝั่งหนึ่งนี่ก็ห่างครับฝั่งนี้ห่างมากนะครับ นี่ขอไปครับย้อนแสง นะครับดูครับนี่ผมไม่กั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เยอะกว้างมากครับกว้างจริงๆครับ อันนี้ประมาณ 3-4 เมตรได้ครับผมนะตัวนี้จะเป็นเจ้า22นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนกเฉลยเจ้า2นะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็ ตัวที่ผมลงคลิปวันนั้นนะครับจริงๆเขาผมเอาไว้ นู่นนะครับเอาไปย้ายคือย้ายไปที่ต้นมะม่วงเรื่อยครับผมเอาไปแขวนไว้ต้นมะม่วงเรื่อยนะครับตรงนี้ก็อาจจะไว้ตรงนี้นะครับตรงนู้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าลีฟนะครับเจ้าลีฟนั่นเจ้าออยนะนกคู่กันนะครับที่ได้มาจากภูกระแตนะครับภูกระแตแถวบ้านคุณด่าน นะครับนี่ ก็จะเอาไว้นะครับเห็นไหมครับห่างกันเลยนะครับ ตรงนี้ใกล้กันก็จริงนะแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นกันนะเพราะว่ามันบังนี่แหละ นะครับนี่คือการแขวนนกของผมนะครับ ถ้าเป็นนกที่จะ ทำการฝึกนะครับต้องแยกออกมาเลยนะครับ สมมติว่าท่านจะฝึกอีกประมาณ อาจจะครบปีอย่างเงี้ยนะครับท่านจะออก1ปีอย่างเงี้ยนะครับท่านต้องแยกออกมาให้นกได้สักเดือนหนึ่ง นะครับหรือ2เดือนไปเลยยิ่งดี นะครับ ต้องแยกออกมาให้มันห่างไว้นะครับ ให้มันห่างไว้นะครับไม่ต้อง เอาไปไว้ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือ สูตรของผมนะครับเนาะตัวในครูแล้วครับเมื่อกี้นี่นกใหม่ <laughs> ในนี้แหละนะครับครูไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่นกใหม่นะครับก็จะแขวนไว้อันนี้เจ้า นกปะเก้านะครับนกภูเก้านะครับ อ๋อ นี่ เห็นไหมครับนี่เจ้า เสียงขันนะครับเจ้าลีผมนะครับที่ถ่ายลงคลิปวันนั้น นะครับเป็นนกเสียงเล็กคูอ่าง3คำนะครับ เดี๋ยวจะพานะครับไปพี่น้องนะครับ ไปฟังนะครับเสียงนะครับจากอาจารย์ท่านนี้นะครับถือว่าเป็นเซียนนก นะครับแต่ว่าท่านเสียนกต่อไปแล้วนะครับผมออกปากกับผมแล้วนะครับส่งคลิปนะครับมาให้ดูเลยนะครับผม เอาไปดูครับ
เออมือใหม่เขาบ่เชื่อกับเฮาดอก มือใหม่น่ะ นกเอานกต่อเอาไว้ใกล้กันน่ะ มันสู้กัน สู้ไปสู้มาแล้วบัดนี้ มันก็สิบ่อยากเล่นน่ะมันเมื่อยมัน เวลามันนกป่าเข้าหามันน่ะ เฮาถือว่าเบิดแล้ว นี่บักสวดนี่ยะนี่บ่ขึ้นแล้วยะนี่ เวลามาเล่น นกเข้าหานี่ส้นพะเนียดตึกตักตึกตักยะนี่สิได้ปล่อยทีมเลยบักสวดนี่ มันบ่แม่นบ้านกับเฮาคือว่าล่ะมันอยู่กรุงเทพเนาะมันก็ห้อยติดกันเนาะมันก็เฮ็ดให้นกต่อเสียก็ฮู้อยู่ นกต่อตามจริงนี่แต่มันอยู่บ้านนี่เพิ่นจะเอาไว้ตัวเดียวเลยอยู่ห้องเปิ้งเพิ่น อยู่ในไอ้หม่องที่หมอๆอ่ะเพิ่นสิห้อยไว้สิบ่จดเลยล่ะ สิบ่มาเห็นนกป่านกไอ้เสลยเลย เพิ่นสิให้มันคึกตลอดนะสิเอาผ้าคลุมไว้ถ้ามันอยู่แต่มันไอ้แต่มันอยู่บ้านกับเฮาอ่ะ ที่อยู่กรุงเทพนี่เสียเบิดละนกอ่ะ
ครับก็ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่น้องครับที่ท่านได้ชมนะนี่คือจากปากนะครับถือว่าเป็นเซียนนกเลยนะครับแต่ก่อนผมก็คุยกับท่านประจำนะครับตอนนี้ก็ เจ้าสวดนะครับของท่านก็ เรียบร้อยครับผมไม่สู้นกเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแขวนนะครับแขวนใกล้ กันนะครับจนเกินไปโดยไม่ คุมนะครับโดยไม่คุมนกนะครับนกเล่นกันจนเบื่อจนชินแล้วสุดท้ายพอนก ป่าเข้านะครับตัวไหนที่เหยียบยากๆมันก็จะนั่งแบบนี้แหละครับเหมือนที่แบบว่ามันเล่นกันแล้วเงี้ยนะครับมันเคยชินนั่นเอง นะครับนกในการที่จะ ยิ่งเข้าใกล้นกต้องยิ่งเล่นนะครับนกเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งเข้าใกล้แล้วก็ยิ่งเงียบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนกยิ่งเข้าใกล้ยิ่งต้องดึงยิ่งต้องใช้ ลีลาท่าทาง นะครับอาการนะครับที่จะ ส่งผลให้นกป่านั้นนะครับเข้าตีโดยเร็วนะครับไม่ใช่ว่าเงียบนะครับเงียบแล้วไม่ขันไม่เรียกไม่อะไรเลยเงี้ยเสียแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วก็ ผม ขอแนะนำนะครับมือใหม่เซียนใหม่ให้ตระหนักไว้เลยนะครับอย่าให้มันเกิดนะครับทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยผมจะเซฟตลอดนะครับนก ถ้าเห็นกันนี่ก็ของผมนี่ถ้าเป็นนกต่อก็จะประมาณ3 เมตรขึ้นอยู่แล้วนะครับความห่าง นะครับนอกนั้นก็จะถ้าใกล้กันเกินก็จะคุมแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวก็คงจะ เดี๋ยวเอาออกพรุ่งนี้นะครับสำหรับเจ้าหลบ3นะครับเดี๋ยวออก นะครับนกเฉลยประมาณ 4-5 ตัว นะครับก็คงจะไปไล่ครับพรุ่งนี้ นะครับก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันพลาดมาแล้วมันคือเรื่องใหญ่ นะครับไม่คุ้มนะครับนกท่านจะเก่งขนาดไหนนะครับ ถ้านกป่านกเฉลยเข้าใกล้แล้วเนี่ยไม่ดึงไม่เรียกก็คือจบครับ นะสำหรับสายต่อนะครับก็ฝากไว้นะครับให้พี่น้องมือใหม่เซียนใหม่นั้น อย่าให้มันเกิดอย่าให้มันพลาดขึ้นนะครับกับนกต่อของท่านที่ท่านรักนะครับบางท่านซื้อมาแบบ มันแพงครับนะบางตัวเราก็ รักด้วยแล้วมาเสียแบบนี้ก็จบเลยนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ